สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จัดงานแถลงข่าวการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก หรือศึกโมโตจีพี 2022 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ภายใต้ชื่อรายการ OR Thailand กรังด์ปรีซ์ 2022 ซึ่งจะชิงชัยที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ระหว่างวันที่ 30 กันยาถึง 2 ตุลา 2565 ภายใต้แนวคิด Thailand to the World กรังด์ปรีซ์สุดยิ่งใหญ่โมโตจีพีวิถีไทย ที่จะสร้างความประทับใจและภาพจำสู่คนทั่วโลก โดยงานนี้เรียกได้ว่าจัดใหญ่จัดเต็มสมการรอคอย ผนึกกำลังรัฐและเอกชน สร้างบิ๊กอีเวนต์มหกรรมกีฬาที่สร้างความสุข ความประทับใจ โดยเปิดจำหน่ายบัตรเข้าชมวันแรก ผ่านทางช่องทางออนไลน์และจุดจำหน่ายทั่วประเทศ ได้รับกระแสตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากแฟนความเร็วทั่วโลก บัตร Grandstand ขายหมดภายใน 3 นาทีค่ะ
ครับเรียนอย่างนี้ครับว่าจากภาวะวิกฤต-19เนี่ยซึ่งประเทศไทยมีผลกระทบมาถึง 2 ปีกว่า นโยบายรัฐบาลในขณะนี้ต้องการพลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับโดยให้การท่องเที่ยวเป็นตัวนำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารับสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยจะจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ขึ้นมาในประเทศไทยและอีเวนต์ที่สำคัญก็คือ sport tourism นะครับในการแข่งขัน MotoGP ครั้งนี้ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะครับซึ่งเคยจัดมาแล้ว 2 ปีเนี่ยเราประสบความสำเร็จอย่างมากไม่ว่าจะเป็นที่กล่าวขานว่าเป็นการแข่งขัน MotoGP ที่สนุกที่สุดมีความสุขที่สุดนะครับมีผู้ชมมากที่สุดในการแข่งขัน 21 สนามทั่วโลกในปฏิทินของการแข่งขันกีฬา MotoGP นอกจากนี้นะครับได้รับการโหวตจากสื่อมวลชนก็ดีผู้ชมก็ดีตลอดจนผู้แข่งขันว่าเป็นสนามที่ดีที่สุดใน 21 สนามของโลกนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังสร้างเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศไทยอย่างมหาศาลไม่น้อยกว่า 6,000 ล้านบาททั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย MotoGP นั้นมีผู้ชมนะครับในโซเชียลมีเดียเนี่ยอันดับหนึ่งของโลกในขณะนี้เราสามารถถ่ายทอดไปยังประเทศต่างๆถึง 207 ประเทศด้วยกันมีผู้ชมพร้อมกันถึง 800 ล้านคนซึ่งไม่มี big event อันไหนที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเท่า big event นี้ เพราะฉะนั้น MotoGP เนี่ยตอกย้ำถึงความสำเร็จ ตอกย้ำถึงความคุ้มค่าของการลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนไปชมการแข่งขัน MotoGP นะครับที่บุรีรัมย์ในวันที่ 30 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคมนะครับ เราจะแสดงให้ชาวโลกให้เห็นว่าคนไทยนั้นมีความสามารถ คนไทยนั้นมีศักยภาพในการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆระดับโลกไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ก็เราเชื่อมั่นในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการใส่แมสเว้นระยะห่างต่างๆนะครับ แล้วก็มาตรการของโรงพยาบาลมาตรการของสาธารณสุขต่างๆนะครับ เชื่อมั่นว่าคงไม่เกิดการแพร่ระบาดอะไรขึ้นมานะครับ รู้สึกตื่นเต้นครับ ถือได้ว่าได้ความสนใจจากทุกท่านนะครับ ถือได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีผู้ชมสนใจมากนะครับ คุ้มค่ากับการลงทุน คุ้มค่ากับการสนับสนุนของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและภาครัฐครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องชาวไทยหรือนักท่องเที่ยวต่างประเทศ มาชมการแข่งขันที่สนุกตื่นเต้นและมีความสุขนะครับ ได้สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนไทยด้วย ขอมาเชิญชม MotoGP ที่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ 30 ตุลาคมถึงวันที่ 30 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคมครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ